คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าเรื่องของเงินเฟ้อค่าเงินเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะตลาดนอกที่เข้ามาในตลาดไทยอยู่บ้างนะคะแต่ดูเหมือนว่าศักยภาพของภูเก็ตในการเป็นจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในภูมิภาคไม่ลดทอนลงเลยค่ะล่าสุดนะคะพบว่ามีสายการบินและเรือสำราญที่มุ่งหน้าเข้ามาในภูเก็ตอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดก็เป็นสายการบินเวียดเจ็ตนะคะเปิดเที่ยวบินตรงฮานอยภูเก็ตในช่วงแรกจะมี1เที่ยวบินต่อวันก่อนและก็เตรียมจะขยายเพิ่มเที่ยวบินในอนาคตค่ะ การท่องเที่ยวของภูเก็ตคึกคักต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าจะเริ่มเป็น green season ที่การท่องเที่ยวค่อยๆลดจำนวนลงไปแต่ยังพบว่าในย่านเมืองเก่าภูเก็ตก็ยังคงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวอยู่นะคะล่าสุดค่ะสายการบินเวียดเจ็ตเปิดเส้นทางบินตรงฮานอยภูเก็ตรวมถึงสายการเดินเรือต่างๆที่ประสานเข้ามาขอเทียบท่าบริเวณท่าเรือน้ำลึกเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งในระยะนี้จังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ภูเก็ตเกมส์ในรอบคัดเลือกมีตัวแทน 4 ภาคเข้ามาแข่งขันกันอยู่ก็เลยทำให้ที่นี่คึกคักเป็นพิเศษค่ะมีมาถ่ายโปรโมทถ่ายโฆษณากันที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามเปิดเผยว่ามีเส้นทางสายการบินเวียดเจ็ตจะเดินทางออกมาจากท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบ่ายของเวียดนามบินมาวันละ1เที่ยวค่ะเที่ยวบินแรกจะนำผู้โดยสารชาวต่างชาติประมาณ100ชีวิตมาที่ภูเก็ตซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะพบว่ามีนักท่องเที่ยวจากเวียดนามเดินทางเข้าสู่ไทยเกือบ 500,000 คนเป็นตลาดระยะใกล้ที่มีศักยภาพและมีความน่าสนใจเนื่องจากเป็นนักท่องเที่ยวในกลุ่มวัยทำงานค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นศักยภาพอีกตัวหนึ่งนะคะที่ทางไทยเวียตเจ็ทเนี่ย ทางเวียตเจ็ทแอร์เนี่ยค่ะที่จะมาเสริมศักยภาพนะคะในเมืองที่สำคัญของไทยนะคะโดยเฉพาะภูเก็ตนะคะซึ่งเป็นตลาด destination เรียกว่าเป็น destination ทางทะเลนะคะสำหรับเวียดนามอีกตัวหนึ่งนะคะ
นายณชพงษ์ประนิตผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตเปิดเผยนะคะว่าตั้งแต่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายมีเรือสำราญขนาดใหญ่เข้ามาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตอย่างต่อเนื่องค่ะมีนักท่องเที่ยวและลูกเรือเดินทางเข้ามากว่า 200,000 คนสร้างเม็ดเงินได้เป็นอย่างมากค่ะ